จังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่วัดโค้งสนามเป้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี พระราชธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีส่วนราชการ เอกชนและประชาชนเข้าร่วม จังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศลอย่างต่อเนื่องได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดโค้งสนามเป้า โดยเริ่มพิธีในเวลา สิบเก้า นาฬิกาของทุกวัน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความอาลัยและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ที่บริเวณลานหน้าเสาธงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ภายหลังจากเคารพธงชาติผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำผู้ร่วมกิจกรรมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อถวายความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความผาสุกของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการตามประกาศสำนักพระราชวังให้สถานที่ราชการและหน่วยงานของรัฐลดธงครึ่งเสาประดับผ้าขาวดำจัดโต๊ะหมู่บูชาพร้อมพระฉายาลักษณ์และเปิดสมุดลงนามแสดงความไว้อาลัยรวมถึงให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีพร้อมขอความร่วมมือภาคเอกชนงดจัดกิจกรรมรื่นเริงเพื่อแสดงความอาลัยโดยพร้อมเพรียงกัน
ที่ศาลากลางจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองตราดได้เร่งดำเนินการประดับผ้าขาวดำตลอดแนวชายอาคารและสถานที่ราชการต่างๆพร้อมลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา สามสิบ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขณะที่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ต่างแต่งกายไว้ทุกข์ตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำหนดให้ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี นอกจากนี้บริเวณห้องโถงชั้นล่างของศาลากลางจังหวัดตราดยังได้ตั้งจุดลงนามถวายอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยมีประสบนิกรทยอยเดินทางมาลงนามอย่างต่อเนื่อง นางจารุวรรณกรวยทรัพย์ชาวจังหวัดตราดกล่าวด้วยความอาลัยว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อการเสด็จสวรรคตและยังคงจดจำภาพเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จทั้งสองพระองค์ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดซึ่งจะอยู่ในใจตลอดไป
ป้าเป็นคนตราดนะแต่ก็เสียใจมากนะเนาะร้องไห้เลยอ่ะ ได้ตอนนี้ก็เอาศพมามาที่พระราชวังอ่ะเนาะ ป้าก็ตั้งคืนก็ฟังก็สวดนะ เออฟังก็สวดสวดไปร้องไห้ไปด้วยเราก็เสียดายแต่เราต้องทำใจนะแต่ป้าก็รอวันที่เขา จะไป ให้ไปไหว้พระบรมศพเนาะป้าก็ไปนะฮะแต่ยังฟังพระสวดทุกคืนอ่ะ บางคืนอ่ะพอถึงเวลาก็เราก็นั่งฟังพระสวดแล้ว คืออยู่ในใจเราเหมือนในหลวงเนี่ยในหลวงก็อยู่ในใจเราพระราชินีก็อยู่ในใจเรา เพราะว่า เขาก็เคยมาตราดนะเคยมาตราดทิ้งป่าเป็นเด็กกันอ่ะ มาที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยป่าเป็นเด็กอะเขาจะมาให้ป่ามาป่าวิ่งขึ้นรถแล้วถอดรองเท้าเลยน่ะไม่ได้ใส่รองเท้าหมาใส่ไม่ทันนะกลัวจะหมาไม่ทัน โอ้เห็นนี่ว่าดีใจถึง <laughs> มาแต่เขายังสาวๆอยู่อะ ป่ายังเด็กอยู่เลย
แล้วตอนแรกถนนหนทางเป็นยังไง
โอ้ถนนทางลูกรัง เป็นดินนั่นเลยถนนเนี่ยมันได้มีลาดยางอะ แต่ท่านมาท่านก็ดีประชาชนมา ท่านไม่ได้ถือตัวถือไหลเนี่ยท่าน คอยยิ้มแย้มแจ่มใสแบบป่าประทับใจแต่ป่าแต่เป็นเด็กๆก็